โอเค ready เลยใช่ไหมมาเลย start now
เดี๋ยว
อู้มาแล้วเฮีย
เป็นไงอ่ะ
เริ่มยังไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
ตากูปะ
เริ่มก่อนเราเริ่มก่อนนะ เอาเราเริ่มก่อนแล้วเราเพชร
เออเออใช่ใช่เพชรเพชรตาเพชรเพชรไพ่อะไรจ๊ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคิดก่อน
เอ้ยจะไปถามเขาทำไมอะ
มึงลงอันนี้มาลง
เลขกระสี
ถามจะหลอกถามเขาเหรอ
ดูเลขกระสีดูเลขกระสีเตือนเลย
อืมไอ้เหี้ยกูรอแล้วกัน
เฮ้ยเก็บบวกไว้เก็บไว้ตีเก็บบวกไว้ตีจี๊บ
ถ้าไม่ได้ก็จั่ว ถ้าไม่ได้ก็จั่วเออ
คนที่จะฆ่าจี๊บได้คือเพชรก็คือเพชรอะตอนเนี้ย
อ่ะ
เหรอ
กูไม่รู้ละ
หมายเอ้ย
ดู รอรอ
ไอ้นี่มัน วางแล้วเอ้ยเอาจั่วเสร็จวางต่อเอาจั่วเสร็จเอาไม่ใช่เพชร
อืม ใช่ตาเพชรแล้วตอนนี้ตาเพชรแล้ว
อะไรเพชรมีเหลืองมีเหลืองอ่อยๆว่ะสีตูดจี๊บอะ
อืมจังไรเหรอ
มีไหมสีเหลืองมีสีเหลือง
แล้วแล้ว
รอ
ไหม
แล้วตูดใครไม่เหลือง
ไม่มีก็จั่ว
อ่ะ ได้ละได้ละ
เอา
<laughs> ย้อน
อ่า
ไอ้นี่ชั่วไอ้นี่ชั่ว
ย้อนเลยย้อนเลย
ไอ้สัส เวละ
ไม่มีก็จั่วไม่มีเหลืองก็จั่ว
ใช่ครับ
ไม่มีก็จั่วคิดเยอะแล้ว มีให้เลือกเหรอ
ใช่
โอ้
ไม่ต้องคิดเยอะ
ไอ้สัตว์นี่ไม่มี
จั่วไปเรื่อยๆ
นี่ไม่ได้
คิดเยอะ
จั่วอีกจั่วอีก
ไม่มีก็ไม่มีก็จั่วดิไม่มีก็จั่วเพชรไม่มีก็จั่วคิดทำไม
โอ้โหไปเต็มมือกูเลยแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บ
มีเหลืองเต็มมือเหรอวางอะไรดีเหรอจะหมดเวลานะเวลาจะหมดแล้วนะ
ใช่
อะไรเงี้ยไม่ได้ละ
ไม่กดโดนจั่วแน่เลยหมดเวลา
หมดโอเค
ไงต่อ
ต่อ
<laughs> จั่วไม่หยุดเลย
โอเคมาจั่ว
อันนี้ก็จั่วจ้ะ
นี่ไง
เอ้านั่นคืออะไรอ่ะ
ไอ้สัส
ไอ้จี๊บวางอะไรเนี่ยเฮ้ยขอเดี๋ยวขอวางเพิ่มหน่อยอ๋อสีอะไรก็ได้เหรอ
เออ
เอาเลยเพชรสักสีหนึ่งเร็ว
อย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้
เราจะ เราได้วางแค่ใบแรกใบเดียวก็ไม่ได้วางเลย
เอ้าเขาเรียกว่าสกัดดาวรุ่งไงมาเพชรเพื่อนเพชรจัดการเลย
เพชร คิดเยอะจังเลยกัสมีอะไรบ้างเนี่ย กดวางหมดเวลาจะหมดแล้วเพชรเวลาจะหมดแล้วนะ ไม่วางเหรอเอาเพชรไม่วาง โดนบังคับจั่วแล้วก็จั่วอีกแล้ว
<laughs>
เอ้ยอะไรเอ่ยแปลกอ่ะเอ้ยโอเคไม่เสียเที่ยวตามกีบเพชรอยู่ไปเนี่ย
อะไรมันเหมือนให้กดเลือกเลยอ่ะ อ๋อยูโรต้องกดเลือก
อ๋อเราต้องเลือกสี
อ๋อก็ว่าอยู่ อืม
แล้วก็นึกว่าจะส่งเธอให้แล้วเพชรไม่รอเพชรไม่อยู่อ่ะ
อูโน่ยัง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  <laughs>
เฮ้ยเก็บกดที่หัวใจเพชรได้ป่ะจี๊บกดได้ป่ะ
กดที่หัวใจเพชรเหรอ
นี่ไง
ก็กด
เอ้ย กดได้ป่ะจะมีประโยชน์เพชรไม่อยู่อ่ะดูเหมือนเพชรจะไม่อยู่
กดได้ ไม่รู้ดิ
ไม่อยู่อ่ะเพชรเนี่ยตอนนี้เพชรไม่อยู่ ได้โดนจั่วไป เวลาหมดโดนจั่ว
อืม
เรียบร้อยโดนจั่ว
เย่
ตาเรา แล้ว แล้วคือเลือกสีตัวเองมีน้อยที่สุดด้วยนะ อ้าว
ทุกทางครับ
ไปเอาคืนไปเลย
ทุกทางทุกทาง เอ๊ะเพชรมันอาจจะออกไปที่อื่นปะหรือไม่ใช่
เออไม่อยู่อ่ะ
อืมอาจจะโดนแม่เรียกหรือใครเรียกแหละเข้าใจได้
ไม่เป็นไรอ่ะตอนนี้ก็การ์ดเต็มมือไป
อืม
สักพักไอเพชรบวกหนึ่งใส่บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกสี่ใส่จีไม่หยุดเลย
เดี๋ยวนะ เฮีย นี่แม่งเอาไอเดียมาสค์ไรเดอร์มาวาดรูปนี่หว่า โอ้ยขี้ก๊อปสัตว์
ไปจี๊บ ไปจั่วไปเพชรเต็มมือ
ก๊อปสัตว์อะ
เฮ้ยนี่เข้ามาทำเพื่ออะไรต้องรอเพชรอีกแล้ว
สกัดดาวรุ่งให้รีบสกัด กวนตีนจริงๆเลย กดหัวใจ กดหัวใจกดหัวใจกดตัวเองไหมกดตัวเองไม่ได้
ไปเอามีกี่ใบไอ้เพชรนับไม่ถ้วนเนี่ย
จริงครับ
แล้วมันข้ามตาเราไม่มีเนี่ยนะ
เออ เฮ้ยเขากลับมาแล้วการกลับมาของมาเพชร
เพชรจะว่าเหรอ
จริงครับฟู เข้าใจผิดว่าพ่อไม่ห่วงใยใช่ป่าวะเอ๊ะ เอ๊ะตอนนี้อากาศเออต้องไปกรุงเทพไม่ดิ
ไอ้
รังสิตเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
มันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆอะแต่ว่ารอกองตอนเย็นเย็นอยู่
อืม ไม่เห็น ไม่เห็นจะหนาวเลย
โอ้ยแดงอยู่ไหนว่าแดงชื่อว่าการดแดงอยู่ในมือเพชรโว้ย
เออ
การจะหมดเด็กแล้ว
สวยละ สวยแล้ว
ไอ้เพชรมีกี่ใบนับดิ สาม หก
3 6 9
เก้าไอ้เพชรมี10ใบเออ10ใบ
ไหนดูพยากรณ์อากาศหน่อยสิ ตอนนี้นะครับ
พรุ่งนี้ 99องศา
ปริมาณฝนจะมาบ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 าเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยสัตว์เต็มมือกูเลย
เฮ้ยเพชร 11ใบนายไปไหนมาไปที่11เอาไป เราต้องการสีแดงอ่ะไม่มีใครมีสีแดงเลย
ไปทำเด้อติดธุระนิดหน่อย
ไอ้จี้วางสีแดงที่ดิ
โอ้โหไอ้สัตว์
ไม่มีถ้า
เออ
สีแดงอยู่
มีกูวาง
มือนายแดงอยู่มือนายใช่ไหม
ไม่มีมันก็จั่วไง
เอ
เอ้ยได้เปลี่ยนนะไม่มีใครวาง
อ
เฮ้ย
ได้เปลี่ยน เอาฟ้าดิเอาใครเลือกอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่อะไรวะเนี่ย
กู
คืออะไรอ่ะต้องทำอะไร
อ๋อจีต้องเลือกว่า
นี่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 
อ๋ออ๋อโอเค
เพชรนายมีการ์ด11ใบใช่ไหมตอนนี้ใช่ป่ะ
ไม่รู้มันคืออะไร น่าจะใช่สเปซอะ
ใช่เอา12 12ไป
โอ้โหไอ้สัสเดี๋ยวเหลืองเหรอ
12ไปมันมีทุกสีอ่ะเราเชื่อว่านายมีทุกสีอ่ะ
โอ้โห มึงฆ่ากูไหมเนี่ยคิดผ่านแล้วเออเดี๋ยว
เราเชื่อว่านายมีทุกสีอ่ะ
เพชรเอาบวกหนึ่งเอาบวกหนึ่งเท่าไหร่ก็ได้เออดีละดี
มันมีนะพอใช้ได้ไหมวะ เออไอ้สัตว์
สี
เริ่มมึงเริ่มเล่นเป็นแล้วนะเพื่อน
ไหว
เลือกเร็วเลือกเร็วสี
ๆเอเกม
เลือกสีเฮียอะไรสี
มากับมือไปเลย
ห้ามเลือกสีฟ้านะ
สี
สีเขียว ห้ามอย่าเลือกสีฟ้านะไม่มีสีฟ้า
อืม
พี่สมภพเขาใช้แบบว่าการ์ดเต็มมือผมเลยอ่ะโอ้โหใช้ได้นี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไงเดี๋ยว
เมื่อกี้สลับการ์ดกันเหรอ
เออเพชรมีดรอปการ์ดแน่เลย
เฮ้ย แล้วนายจะไปสลับการกับไอ้เพชรคือใครเป็นคนเลือกเหรอเพชรเลือกเหรอหรือว่าจี๊บเลือก
เพชรน่าจะเลือกเพชรน่าจะเลือกเมื่อกี้แล้วมันได้
เดียที่
กูไงก็มึงไพ่มันเต็มมือกูอะ
พอดี ไม่เป็นไรแหมหาวิธีได้ครับไอ้
อะไรวะกู
เฮ้ยเรารู้ไอ้จี๊บไม่มีไอ้จี๊บไม่มีสีแดง
ฉีกแม่งเลย
ไอ้จี๊บไม่มีสีแดง
เอ้ย
อ้าว
โอ้ย
ไอ้ดูไอ้นี่
โอ้โหมี
เอามา เอาไป
เออ
เออ
มึงรู้นายมีสีแดงเอารอบก่อนแดง
เออ
อ้าวเอา
เอา
ย้อนเลยแกล้ง
เอา คืออะไรอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เพชรว่าอีกรอบเพชรว่าอีกรอบ
ก็ย้อน ย้อนกลับไง
โอ้โหไอ้สัสเองไม่จั่ว
นี่ไงได้เวลาเอาคืนไอ้น้อง
โอ้โหแม่ง
ครับ
ชิบหายแล้วโคตรเหลี่ยม
comeback comeback
เอาไป
โอ้โหมึงเหลี่ยมจ้ะ
โอเคไม่มี
เป็นอะไรแล้ว ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยการ์ดเต็มมือเลย
เดี๋ยว เหลี่ยม เหลี่ยมมา
มีหมดแน่
โอ้โห โอ้โหชิบหาย ก็มี
มีไม่นานอ่ะ
ไอ้สัส
<laughs>
แล้วการ์ดเอคืออะไรมันมีการ์ดเอด้วยเหรอ
ไอ้ยี่เหลี่ยม ไม่ได้ละ
มี
เอฟเอฟอยู่
ทำไมวางมาอยู่จังไว้ที่กดรัวกดรอ
เออ
โอ้ย
ที
เขาเรียกว่ากดรอไง
เหี้ย
เอ้ย
โอ้โห
การ์ดมันกลับมาทำ
อะไรแล้ว
โอ้แย่แล้ว
วางทีละสองใบได้บอกว่า
ไม่เป็นไร ไม่ได้ครับ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส อืม เออ
ทำไมทุกคนได้การ์ดเอเยอะจังวะ
นั่นเออนั่นดิ
เออเอาเดียว
เอ้า
เอาเดียว
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยอูโน่เพชรอูโน่เฮ้ยเอ้ยคิดแค่
เอ้าเพชรชนะ
ไอ้เหี้ยเพชรมึงเพชรมึงตึงเกินไปแล้วนะไอ้เหี้ยเอาการ์ดในมือกูไปหมดเลยอ่ะโอ้โห
เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย
เพชรมึงตึงอ่ะไอ้เหี้ยนี่
ว้า โอ้ ชิบหายแล้ว
มึงโหดเกิน
โอ้ ไม่ได้แล้วเนี่ย
นะ มันดอง
อ่าเปลี่ยนเลย
การ์ดทั้งหมดให้จี๊บอะ เปลี่ยนเหมือนกันต้องเล่นสีเหลืองใครให้เล่น
เออ
เออมึงโหดเกินอ่ะเพื่อน
เออ
เฮียนี่ใครวะ
อืมดีดี
เอา10ไป
10ใบ
ให้เปลี่ยนน้ำเพื่ออะไร
โอเค
เปลี่ยนสีน้ำเพื่อก็
เออเปลี่ยนเปลี่ยนทำไม
ไอ้สัส
ไม่ต้องเล่น
<laughs> เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนทำไม
ไอ้สัส
เออเอาดีเอาดี
เอาสนุกก็
เอาดีเอาดี
โอ้โหไอ้
อูโน่
เอ้ยบวกน้ำเพื่ออะไร
อูโน่เว้ย
ไอ้สัสที่ว่าแล้วกูเซลเยอะสุดเลย
เปลี่ยนการ์ด
เห็นปะ
วู้ฮู
เออ
อ้าว
้
ไอ้
เจ๋
ถ้าเพชรไม่เปลี่ยนวนนะจะบวกหนึ่งให้จีว่าเมื่อกี้
เพชรเพชร
อย่าพลาดโทษโทษกูพลาด
เพชรนาย นายทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเพชรพี
นะ
ในวนกลับแล้วก็เห็นอยู่จีมีหนึ่งใบอ่ะนายไม่ควรเสี่ยงหรอก
่ ใช่ไหมเออ
ไอ้อะ
ลืมกูลืมคิดไปโทษที
ไอ้จีชนะเลยนายควรเพิ่มโอกาสให้ตัวเองเมื่อกี้
เจตากู เอาเนี่ยคือ เอาสิ
ไปสี่
เอาดิ
สี่เก้า
อือหือ เปลี่ยนสีดิ
ไอ้นี่มันวางไวมากมันกดรวมเตรียมรอเนี่ย
ใช่
<laughs> เออ
โอเค
อืม
อืม
ไม่มีไม่มีไอ้นี่มีสีแดงโอเคจำไว้นะสามใบสามใบนั้นไม่ใช่แดง ไม่ใช่แดงคู่นี่หว่าไม่ใช่แดงทุกคนอ่ะ
เห็นไหม